สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
สวัสดีครับแม่แสงครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะ เป็นคลิปที่สามเนาะคุณแม่เนาะคลิปที่สามแต่ว่าคลิปที่สามนี่บ่แม่นความฝันของแม่แสงค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ครับ
เป็นความฝันของลูกสาวแม่แสงเนาะค่ะ เพิ่นฝันและเพิ่นก็เว้าสู่แม่แสงฟังเนาะค่ะ แม่แสงก็เป็นสื่อกลางเนาะค่ะ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ เพราะว่าลูกสาวเพิ่นบ่เข้ากล้องค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะงวดวังหันลูกสาวแม่แสง เพิ่นฝันได้สี่หนึ่งแม่นบอกคุณแม่
แม่น
ค่ะ เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำเนาะ
แม่น
ค่ะได้สี่หนึ่งแต่ว่าหันโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นฝันโค้งสุดท้ายบ่ได้มาตามเพิ่นว่าซั่นงวดนี้ฝันแล้วว่าซั่นเว้าสู่แม่ฟัง คุณแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังอีกเทื่อค่ะ ฝันแนวได้คุณแม่
ความฝันของลูกสาวเนาะ
ค่ะ
แม่ก็เป็นสื่อผู้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถ รถเพิ่นนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นก็ขี่จักเพิ่นขี่ไปไสละ เพิ่นขี่ไปขี่ไปขี่ไปบาดนี้ รถคือเป็นจั่งซี้เพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็มาส่องเบิ่งอันล้อรถทางหน้าเพิ่นมันหัว
อืม
ยางรถมันหัวตัวนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ลูกสาวนั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งลูกสาวนี่งวดวังหันเพิ่นก็ให้สี่หนึ่งหนึ่งสี่มันก็เข้าของเพิ่น
ค่ะ อืม
คนก็ได้นำเพิ่นหลายคนอยู่
ค่ะ
บาดนี้ เลขทะเบียนรถเพิ่นก็หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
แมน
เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ลูกสาวขี่แล้วมันหัวล้อหน้าเนาะ
แมน แมน
ยางหัวล้อหน้าในความฝันนี่
ยางหัวล้อหน้า
ค่ะ
บาดนี้ อายุลูกสาวนี่ก็สามสิบห้าปี
อายุลูกสาวสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
แมน
อืม
อยู่เพิ่นก็สามสิบห้าปีกะแล้วแต่ เอฟซีสิตีเล่นนะ
อืม
อืมค่ะ
ฝันสั้นๆสั้นนี่บ่คุณแม่อืมฝันสั้น
เพิ่นก็ฝันบ่ยาวดอกเพิ่นก็ฝันสั้นๆซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
ๆฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์
อืม
แมน
ขี่ไปละยางหน้าหัว
อืมขี่ไปละยางหน้าเพิ่นมันหัว
อืม ครับ
มันส่ายหน้าส่ายหลังเพิ่นก็เลยส่องเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ยยางทางหน้ามันหัวตัวนี่เพิ่นว่า
อื ม
ทะเบียนเพิ่นกะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนั่นล่ะคือยายเว้าให้ฟังนั่นล่ะ
ค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดค่ะ
อืม
อายุคนที่ขี่คืออายุลูกสาวนี่ก็สามสิบห้าปีเนาะ
แมนสามสิบห้าปี
ค่ะ เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่เพิ่นว่าฝันแม่นเพิ่นว่าค่ะ
เพิ่น เพิ่นฝันแม่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเว้า
อื
ครับ
ม
ถ้าเพิ่นฝันนี่
ซื้อเอาเองโลด
อืมแม่น
อืม ซื้อเอาเองโลดบ่ค่อยเว้า
บ่ค่อยเว้านะ
แต่ว่ารอบนี้ถือว่า เพิ่น
รอบนี้เพิ่นเว้าให้แม่ฟัง
ค่ะ เพิ่นเว้าให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็เลยมาเว้าสู่
อืม
เอฟ ซี ฟังเนาะ
แม่น
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาผ่านหนึ่งสี่หนึ่งสี่นี่ฝันแนวใดคุณแม่ พอต่อต่องวด
หนึ่งสี่หนึ่งสี่เพิ่นฝันว่าลูก
งวดสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ฝันว่าลูกเพิ่นตาย
อ
โอ้ครับ
ว่าหันน่ะลูกสาวเพิ่นกะสิบสี่ปีเนาะ
ืม โอ้
ว่าหันนั่น
ก็เลยได้มาเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่เขาจังๆ
แม่น เขาเต็มเต็มเลยว่าหันนั่น
ครับ
อืม
เพิ่นก็ได้มาเต็มเต็ม
เพิ่นฝันว่าลูกเพิ่นเสีย
แม่น
ลูกเพิ่นสิบสี่ปี
ลูกเพิ่นก็สิบสี่ปี
ค่ะ เพิ่นก็เลยซื้อกลับนำเนาะซื้อตัวกลับนำก็เลยเขาก็ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นบ่ได้ฝันยาวบ่ได้ฝัน
แม่น แม่น บ่เพิ่นบ่ได้ฝันยาวดอก
ยืดเนาะค่ะอืม ค่ะ มอเตอร์ไซค์คันที่ว่านี่ยังอยู่เฮือนอยู่บ่คะ
อยู่เฮือนอยู่
อืม
ก็อยู่นี่ล่ะจอดอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะคันสีดำน่ะ
โอ้คันทางหลังนี่คันทางหลังอืม
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขมอเตอร์ไซค์
แม่น
ครับ
ของลูกสาวคุณแม่เนาะ
ครับ
จ้า
ค่ะ
อ่ะ
ว่าหมายเลขตัวใดค่ะ
ครับ
จ้า
คุณแม่เพิ่นก็มีเท่านี้เนาะคุณแม่เนาะ
มีเท่านี้ล่ะความฝันของแม่ก็ได้
ครับเดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์คุณแม่แล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งป้ายทะเบียนเนาะสาวหนิงเนาะ
ค่ะเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ได้หลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณ
จ้
ขอบคุณ
ค่ะ
า
ครับขอบคุณแม่แสงครับ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของลูกสาวแม่แสงค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ลูกสาวแม่แสงนี่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเนาะค่ะ สดสดหอนหอนๆเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็เว้าสู่แม่แสงฟังเนาะค่ะ แม่แสงนี่ก็เลยมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังอีกเทื่อนึงค่ะ ลูกสาวแม่แสงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันอยู่เฮือนเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าค่ะป้ายทะเบียนก็ได้มาใหม่ๆเพิ่นว่าค่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปเพิ่นว่ารู้สึกว่ารถมันบ่ปกติเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจอดเนาะค่ะ จอดแล้วก็ลงมาเบิงเพิ่นว่าพอมาเบิงแล้วรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นล้อหน้าว่าซั่นยางหัวแปรแลดแปดอยู่เพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะ ลูกสาวเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ที่ยางหัวยางแปร แปรกับแปรล้อหน้าว่าสั่นหนึ่งเก้าหนึ่งแปดตัดเลนเอาเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็สามห้าสามห้านี่เป็นอายุของลูกสาวแม่แสงเนาะค่ะ อายุลูกสาวแม่แสงอายุสามสิบห้าปีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของลูกสาวแม่แสงเนาะค่ะในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับลูกสาวแม่แสงสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ